อ่าค้างอะไรฮะ อ่าสวัสดีครับเข้าสู่รายการ iChannel นะครับ จะมาเล่นอะไรดีนะครับเราอยู่ในเซิร์ฟ Hypixel นะครับ ตัวที่มีบรา พี วี พี Simon Says Skywars หรือ Build Battle แล้วก็ Survival Game ให้ทุกท่านโหวตกันนะครับไม่ใช่แล้ว อ่าผมจะเล่น Survival Game กันนะครับ Survival Game นั้นก็ประมาณว่า Hunger Game นะครับ ถ้าสังเกต skin ผมรู้ว่าแต่ละคนก็คงไม่รู้กันหมดนะครับอ่า ผมใช้ skin นินจาอย่างง่ายๆนะครับโอ้ย Iron Man โอ้ย Iron Man โอ้ โอ้ อ่าไม่เป็นไรโอ้ไม่สนผมเลย ผมอยากเป็นทีมกับเขาเสียดายผมพิมพ์ไม่ได้นะเพราะวันนี้ผมโหลด แบบเถื่อนๆมานะครับ แล้วก็ อืมอะไรนะ ผมจำไม่รู้จะพูดอะไรดีนะครับ Hunger Game ก็แบบแบบ ไม่รู้ไงผมเวลาผมแพ้เกมผมพูดอะไรไม่ก็ออกเลย เทสมาหลายรอบแล้วนะครับเนี่ย ไม่รู้แอปที่ผมใช้อัดมันมันไม่ตอบสนอง อ่าเราก็มาเล่นกันเลยนะฮะ เก็บก่อนได้ก่อน เอาเอาของคนอื่นทำไมเนี่ยแล้วก็เราก็ต้องขึ้นบันไดนะฮะ ไม่ต้องขึ้นก็ได้ฮะนี่เป็นทางลับที่ น้อยคนจะรู้นะครับ มีคนชื่อว่าเจ็ด ผมมองไม่เห็นอะไร วัดอ๋อถึงแล้ว ปิงปอง ลิฟต์นะฮะไม่ใช่ละ ผมมองไม่เห็นอะไรกันเลยนะครับผมว่า คนที่จะหาผมก็คงหาไม่เจอกันนะครับ เพราะผมตัวมันมืดนะครับ ผมเข้าเซิร์ฟที่มันมืดพอดีกันเลยนะครับก็ถือว่าผมน่าจะโชคดีกันอยู่นะครับ ก็โชคดีหรือไม่เปล่าก็ไม่รู้นะครับเพราะว่าผมมองไม่เห็นกัน แต่ผมว่ามันคงจะมองผมไม่ค่อยเห็นกว่าถ้าผมกดย่อตัวด้วยว่าไอ้นี่มันเป็นอะไรฮะ ไปตายซะ ไปตาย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 ลงไปสู่เหวซะ บ๊ายบาย นะฮะเราก็ต้องเอาชีวิตรอด ผมชอบขึ้นไปบนนี้สำหรับด่านนี้กันนะครับ แต่คุณก็อาจจะเล่นเซิร์ฟ Hypixel วันนี้กันนะครับ แต่ก็ได้ด่านนี้ก็อาจจะไม่รู้ว่ามีทางขึ้นตรงนี้นะครับ เป็นทางขึ้นที่ไม่ค่อยลับสักเท่าไหร่นะครับ มันขึ้นอยู่กับว่าคุณตาดีพอหรือเปล่าที่จะเห็นว่ามีบันไดอยู่แล้วผมก็ต้องการที่จะไปฆ่าคนตรงนั้นนะครับอ่าโอ้ดีขวานนี้เนี่ย ธนูมาแล้วครับ เปลี่ยนเป็นขวานหินก่อน ฆ่าต้องฆ่าโอ้มันเขาเก่งเกิน แต่เขาใช้ดาบไม้ ผมต้องฆ่าเขาฮะ โกโก้ โกโก้ ผมตายฮะ นั่นไงฮะ อ่า ก็ไม่ได้มีอะไรมากอะไรนะครับ แค่ test เฉยๆกันนะครับ อ่า อ่ะ วัด ตรงนี้จะมีเหตุ state ของเรา ตรงนี้ก็จะเป็น back to the hub นะครับ ก็คือไปที่เดิมของเรานั่นแหละ แต่อันนี้จะเป็น play again นะฮะ แต่ทำไมจู่ๆตัวมันหายนะครับ บั๊กอีกแล้ว ก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe แชร์ คอมเมนต์นะครับ ก็เป็นการ cast เกมครั้งแรกนะ ก็ค่ะ สวัสดีครับ